คุณเคยสงสัยไหมครับว่าด่าน British Castle ที่ใช้ Swift Meteor มาเล่นยังไง
See more verses, make a wish for a purpose.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Imitation อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเล่นด่านที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่ามันคือด่านที่ใช้รถ Swift Meteor ในการเล่นนะครับผมก็คือด่าน British Castle นั่นเองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูด่านนี้กันครับว่าเล่นยังไงนะครับผม รอมัน delay สักครู่นะครับผมเริ่มมาครับก็เป็น snap แบบคนจีนนะครับผมตรงนี้ก็ใช้ overdrift นะครับผมทำให้ติดซูเปอร์นะครับ มันจะได้เร็วๆนะครับผม ส่วนทางด้านโค้งนี้นะครับผมไม่ต้องติดซูเปอร์ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ overdrift ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ก็ได้นะครับผม เราตรงมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ overdrift นะครับผม แต่ต้องระวังชนด้วยนะ แล้วก็เลี้ยง boost มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผม แล้วก็จะลงมาตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ W W C W นะครับผม แล้วก็เก็บเกจให้เต็มนะครับ ให้ได้ nitro หนึ่งถังนะครับผม ตรงนี้ครับเรา drift แล้วก็ quick turn กด boost เลยนะครับผม แล้วก็กด nitro ทันที แล้วก็ quick drift เก็บเกจนะครับผม ให้เต็มเป็น nitro ทั้งสองถังนะครับผม แล้วก็กด nitro pure ๆไป quick drift นิดนึง quick turn ปุ๊บ ตรงนี้นกเด้งนะครับผมนี่ให้ได้ nitro สองถัง แล้วก็กด nitro เปล่าๆไปเหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้ลงมาปุ๊บ กด boost ก่อนถึงพื้น แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ไปครับ เป็น ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ตรงนี้ต้องระวังชนหน่อยนะครับผม ตรงนี้เราต้อง quick drift ปุ๊บ ให้รถมันลอยนะครับผม แล้วก็ slap drift นะครับผมตรงนี้ ก็ over drift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปตรงนี้ ตรงนี้เราก็ quick turn นะครับผม แล้วก็เลี้ยง boost ไปตรงนี้ยาวๆ สาม สี่ ห้า หก แล้วกด nitro เปล่าๆนี้ครับผม ตรงนี้นะครับให้เรากดเลี้ยง boost มานะผมสองที่ เมื่อกี้ชนนิดหน่อย กด nitro เปล่าๆไป เล่นเหมือนลายแรกนะผม over drift แต่ตรงนี้ใช้เป็น over drift แล้วก็ slap drift ต่อ boost มาถึงตรงนี้นะผม แล้วก็ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เหมือนเดิมนะครับผม ย้ำนะครับ ต้องทำให้ติดซูเปอร์นะครับผม แล้วก็ over drift ครับ เหมือนเดิม แล้วก็เลี้ยง boost ไป ยาวๆผมนี่นะ ปึ๊บ ซี ดับเบิลยู ตอนนี้เราไม่ต้องเก็บ nitro เหมือนรอบแรกนะครับ เพราะว่าเรามีสองถังอยู่แล้ว เหมือนเดิมแล้วผม เก็บให้ได้สองถังนะครับ กดไป ตอนนี้ผมเปลี่ยนลายนิดนึง drift ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วกด nitro ไป นกเด้งพอดีนะผมตรงนี้ ซี ดับเบิลยู quick turn ปึ๊บ แล้วก็ O drift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป คือถ้าเป็นรถลายปกตินะครับผม เราจะใช้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู กลางอากาศก่อนถึงพื้น แล้วก็ใช้ slap ไม่ slap slap drift นะครับผม แต่ว่าคันนี้เราไม่สามารถทำ slap drift ได้นะครับผม เพราะว่าถ้าทำรถมันจะเร็วเกินไปนะผม มันจะลอย ลอยไปชนกำแพงเลย เราเลยต้องใช้ quick turn เอานะครับผม ก็จบไปด้วยเวลา หนึ่งนาที ยี่สิบหกจุดเก้าสอง นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมผมขอแถมนะครับ ก็คือเรื่องของ Speed Pass Season นี้นะครับผม ทุกคนที่ยังเก็บแต้มไม่ทันนะครับเลเวลยังไม่ทันไม่ต้องเกรง ไม่ต้องเกรงว่าแบบเราจะเก็บแต้มไม่ทันให้ได้รถ Tidal Wave ถาวรนะครับผม ทาง Garena Speed Drifter นะครับ ได้เพิ่มภารกิจใหม่เข้ามาอีก สี่ ภารกิจเลยทีเดียวนะครับผม ก็คือใช้คูปอง S นะครับ ให้ครบ หมื่น นะครับ นี่ใช้ครบ สี่หมื่น ได้ทีละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ พี เลยนะผม แล้วก็ใช้ลูกเต๋าใน Club Expedition นะครับ ก็คือการเล่น Club War นะครับ แล้วก็ได้ลูกแก้วมาแล้วเอาไปสุ่มนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นออนไลน์นะครับผม แต่ยังไม่ปลดล็อกนะ แล้วก็จะพูดในแมตช์การแข่งขัน Racing Battle นะครับผม Racing หรือ Battle ก็ได้นะครับผม แล้วก็จะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มมาอีกเยอะเลยนะผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับสำหรับใครที่ยังเก็บแต้มไม่ถึงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมนะครับผมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ